วันถูกตัดไม่ขาดเอนต้องจากไปโดยไม่วพวนหลับนั้นกินสัเอนะรำลึกนะเึ Cố ý cắn nắm nguồn 아 i yeah. yeah. Gracias. 啊呀！Uh, yeah. uh.